ก้กันหั่น
ของแก้เว้าง่ายๆซะตู้จานเว้า
ของแก้มันนั่น จันมันก็
ของหวานเฮ็ดให้ชมไม่ใช่ตุ
ฮะ
ของหวานเฮ็ดให้ชม
ของหวานเฮ็ดให้ชม
มันก็ยากอยู่เด้เนาะ
ตัวนี้ก็ยากคือกันนะครับบ่เอา ของชมหลายๆ เอาของหวานบ่หลายน่ะ มันหักชมกันคือกันกับเพิ่นว่าเล็กเรือถ่านนั่น
<laughs> บัดของชมเฮ็ดกับเฮ็ดอันเฮ็ดให้บ่ชมนี่ได้แล้วเนาะ ปลาแดกกับผักแยงมาคุยกัน
คุยกัน
แนวแก้
คือกันกับของชมอยากเฮ็ดให้มันหวานก็ได้ เอามันหวานนั่นหลายๆจนมันลืมตัวชมมัน
อื ม
คือกันกับแนวชมอยากเฮ็ดให้มันหวานก็ เอาหวานหลาย
อื
คันแนวหวานอยากให้ชมก็เอาชมหลาย
ม
มันก็ชมแล้วว่ะของมันหลายเลยเด้มันเหลือเลยคือกันกับเพิ่นว่าเล็กเรือถ่าน เล็กเรือถ่านแล้ว เล็กนี่หลายว่าจะถ่านน้อยๆ ฮอดมอดถ่านนั่นก็ดี
ไฟฮ้อนมอดเนาะเบเดียก็
อืม
ไฟจนมอดไฟถ่านนั่น
น้ำ เบเดียก็น้ำนี่หลายกว่าไฟเนาะไฟน้อยๆ ก็ต้องมอดเนาะ
ฉันมันก็มอดกันบ่ได้แล้วเว้าเนี่ยมันมอดได้อะไรมันจึงมอดเป็น
นั่นแบบนี้
แม่นบ่บ่าวคำไพ
แม่น
จึงว่า ไผหลายกว่าน้ำเด้
น้ำมอด
เออไผหลายกว่าน้ำ
แม่นเอ้าสมมุติว่าไฟใหม่นี่เอ้าเคลื่อนเป็นรางนี่น้ำสองคู่นี่มันจะมอดได้บ่ไฟนี่เอา
นั่นแหละ
นั่นแล้วอันนี้คือกัน
มันเลยอันนั้นเนาะ
แม่น
อืม
ตีอ้อมแบบนี้รถ
น้ำเต็มหม้อมันบ่ ไฟดังอยู่ตารางนี่อยู่ลุ่มนี่ไฟหลายๆนี่บ่ได้เฮิงน่ะน้ำมาแห้งบ่โลด แค่ไหน
อืม
คันว่าน้ำนี่เต็มหม้อนี่
ไฟน้อยเดียว
บัด วันพอทานสองสามก้อนหอมๆอยู่เหิมได้มันสิพด
หอมมันบ่พดหอมมันบ่แห้ง
โอเคกันเนาะ
คันแนมันน้อยเดี๋ยวบ่ดีนะมันหยังกะ
บ่ดีจักอัน
คันมันหลายเกินไปก็บ่ดี
แม่นบ่
แม่น เจ้าหนักเกินไปเจ้าก็บ่ดีอีกเนาะพ่อตุ
เอ้ยเนาะตู้จาน
ต้องเอาพอดีเครื่องกลางมันจึงบ่ หนักพุ่นหนักพี่พอดีเข่งหลายก็บ่ได้ย่านหลายก็บ่ดี เข่งหลายประขาดช้าหาร ย่านหลายประ
บ่ตึง
ตวงลวงอยู่ว่าซั่น
ตวงลวงอยู่บ่ตึง
แม่นบ่ตึงบ่นั่นบ่สู้พอดีนะมันหยังก็ดี
เอาแล้ว
สู้พอดีบ่ได้จังอันดอก
เว้าไปแล้วเนาะตู้จาน
น้องปลาก็เงียบสงัดแล้วบัดนี้
หมออันนั้นมาเฮ็ดเนาะกระตุกบ่ชื่อเพิ่นน่ะ
ได้
อันมาเอาปลานี่
อ๋อสิวิ่งง่ายไปสอนยังนี่
เอาเทวิงอันนั้นเทวิงเมียเก่าผู้ใดนั่น
แน่
เมียอันเมียห้วยลาดอันนี้
อืม
บัดนี้ก็บ่แม่นมันดอกฉาน มีคนผู้หนึ่งเอาบักแหล่นี่นี่แหละ
อูลูกหรือว่านี่
พี่น้องเขา
ชะอูลูกมึงเนี่ย
อืม
เองแล้วบัดนี้ละผู้นี้พยายามผู้นั้นละผู้นั้นเอาให้เทวิงอันนี้นะ
อืม
ก็มาอยู่ในนี้เลย
สอนนั่นตู้จะได้ตู้นี่
ห้าหกเมียแหละเทวิงอันนี้นะ
บ่ตู้
ยังบ่ขาด
ฮะ
สอนนั่นจะได้ห่างแค่ตู้นี่
ช้อนกุ้งช้อนเพียงในหนองนี่แหละ
อยู่บ่แน่ตาห่างครับมึงแน่
สอนเผา
โอ้ยโตรอดนี่เฮาก็บ่กินแล้วว่ามันก็น้อยเรื่อง
ลมฮอดนั่นว่าเส้นตอก ห่างเดียวเห็นเนาะ
เอาไปสอนเขียดน้อย
อีนั่นแหละ
เขาใช้บริษัทลาคุบไปตาทำลาคุบเนี่ยนะ
เมียบัก แหล่ชาติอันนี้นั่นไม่เท่ามันนะ
ห่างอะไรนี่ฮะ
และ อีเฮงน่ะไปแล้วพยายามมันละ ไปลิ้นน้ำเขาแล้วพี่น้องเขาได้คน เมืองเดียวกันเขาให้
แต่มันอยู่ได้เนาะมึงเนี่ยครับเนาะ
โอ้ได้ ตั้ง10 กว่าปีแล้ว
อ๋อมึงเนี่ยพี่น้องห่างครับมึงนี่เพิ่นว่าเพิ่นไปสอนกุ้งคำรอดนี่ก็บ่กินเพิ่นว่ามึงแน่สิบิงเพิ่นน่ะ
โอ้รอดนี่
ตาห่างว่าพี่น้องมึงแน่
กินบ่เป็น
มึงแน่พ่อเพชร <laughs> เนาะ โอ้ย
ชีวิตนางเฮงแหละนี่
อันมีแต่ปลาสะพามือซ้ำ2 นิ้วพุ่นแล้วจึงสิอยู่นี่ฮะ
บ่ ใน
ชำใดชำหนึ่งก็อยู่อยู่
ช้ำในช้ำหนึ่งมันก็บ่รอดดอก
สปาซิวเข่าพุ่นเนาะพ่อแพทย์จะสิอยู่เนาะ
นั่นดอก มันสิว่าดอกช้ำช่องนี้ไป
อ๋อเฮาว่าอู้ลูกอู้หลานได้นี่ฮะ ใหญ่อีสินี่เนาะ
บ่ อู้ค่อยเฮ็ดตั้งหากอีกฮู
เนาะตูจาน
อู้ให้ลูกค่อยโตมันเมื่อนี่ ค่อยเอาไม้ผู้เครือกระแดงพุ่นมาขุด เอานั่นเฮ็ดคักบ่คัก
ชีวิงกา
มันเมื่อแล้วค่อยก็แก้ออกหั่น
รุ่น
ปลาเมียน
ทำกระด้งพัดพี่น้องใหญ่ดี กระด้งเขิงยังบ่ปาน
เอาเมียเมื่อวันกี้แล้วไปเอามาช้อนนี่
ใหญ่อะไรชีวิงนี่
อื
ช้อน
ม
กุ้งช้อนนี่มันก็ได้ได้ มือมันสิเมื่อเราค่อยใช้ในห้าหลังนี่ได้ย่วงชามถ้วย ถ้วยมักใหญ่นั่นได้
เฮ็ดเองบ่อันตู้อันตุ้มกุ้งนี่
เฮ็ดเองแหละ
ตุ่มกุ้งเฮ็ดเองเฮ็ดเป็นเนาะตูจานเนาะ
เป็นเมียนั่นได้หยิบช่วยกันเมีย บ้านนาธาตุนี่
เออ
เฮาเอาใส่ทางในเป็นตุ
ฮะ
เฮาเอาใส่เฮ็ดเหงื่อมัน
เอาขี้เกียจบ่
เอาห้ำบ่
เหยื่อมันน่ะก็ขี้แกบเฮานี่แหละ
เออ
ขี้แกบห้ำเฮานี่แหละ
ใส่ในหนองนี่บ่
หัวอาหาร
อาหารปลาก็เข้าคือกันเอียนก็เข้าเด้
เอียนก็เข้า
เอาแหละ
เออ
ปลารดปลายังเข้า
พอแพทย์เคยมีบ่
เคยใส่
คันปลารดมีว่าฉันในน้องนี่
แบบว่าของเจ้าน่ะพอแพทย์แบบนี้บ่
จนเบิด
บ่เด้
แต่ว่า
เสือเฮ็ดแล้วบ่
แมลงเจ้าว่าสิใช้ชู
ซื้อเอาเฮ็ดยาวๆ 2 เมตรนะ
ที่นายนี่กินลองเบิ่ง
แดงสีเขียวนะ
ได้เทื่อนึงหลายบ่เจ้า
มีหลายก็บางเทื่อมันก็ได้หลายบางเทื่อก็ได้น้อยแหล้วบางเทื่อก็บ่มีเลย
แล้วกุ้งอะไร
อะ
บ่ข่อยเห็นอยู่กุ้งหลายนี่
เขา
อยู่ไส
ห้วย
คือที่แม่นดูดน้ำมันเสียงสุดๆเขาดูดน้ำออกแต่
เปิดหน้าเจ้าแม่นบ่
ให้นานะนี่
อยู่ห้วยหน้าข่อยปลาซิวคำสอนบาทนึงได้อยู่เทื่อละคู่ดำ
กุ้งเด้
กุ้งก็หลายปลาซิวก็หลาย
โอ
เป็นแผ่นอยู่
้
อันนี้นั่น
ขับน้ำ
หกหลังนี่เขาใช้นี่แต่ละเถื่อนั้นได้ชอชามถ้วย สองถ้วยชามถ้วยนะ
ยืมทุกก้อนมื้อใช่เจ้า มื้อหน้าแล้วมาผากเรา
มีแต่เอาขวดใส่ ปาดขวด
เขาใช้ขึ้นมาปล่อยนั่นนี่นั่นโอ้ย
ปาดขวดใช้เลยปาดขวดใช้เลยขวดนะ
นี่ระวัง
อืม
ครับเขากินเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เขาชอบกินเบิดแล้ว
ปาดขวดใช่เลยใต้บ่ขวดน่ะ
ได้
อืม
ใส่หลายขวดแล้ว
โอ้ไปแบบนั้นก็เนาะตู้จาน
เอาปาดกระปุกเฮ็ดต้มกุ้งอ่ะ พอได้กินหากแต่ว่า บ่ว่าเราได้หลวงหลายนะหากหลายอันปลาซิวกุ้งนะในห้วยนะ
อืม
สีอันตัวหยัง จนบ่เห็นน้ำยามกลางคืนนะ
ปลาซิวอันไหน
ปลาซิวละสอนมันได้เป็นกระยัง
กุ้งนี่ค่ะ
กุ้งก็มีหลายอยู่ ทอมันจะหกหน่อยนึง บ่ได้ฮื้อน้ำ บ่ได้ฮื้ออันฉลามไม้ฉลามตอกกันแหล้ว
แล้วข้อยสิไปกินเด้อเช้าใส่ไว้เด้อ
ผู้นี้จักคนไม่ใช้โทรมานี่
ไปสอนรถ
ใช้ตู้จานโทรเบิ่งบ่ได้
โทรมาแต่เช้าพุ่นนะแต่คืนนี้พุ่น เห็นอยู่หูปมันนี่
อืม
แต่โทรกลับมันบ่รับ จากมาแต่ใช้
อืม ผู้หญิงบ่
ผู้หญิง ไม่ได้หับ
สายที่ไม่ได้รับบ่ อย่าเด้อตู้จานเด้อโทรมาบัดเล่นให้เบิ่งอยู่บ่เอาเด้ ให้บ่าวคำไผบ่ได้เบิ่ง บ่าวคำไผ
นี่เด้นี่
บ่เบิ่งดอก
ผมเชื่อกับขาวนี่ผู้หนึ่งผู้นี้นั่น นั้นรู้จักแล้วนี่ มัน เฮ็ดให้มันดังให้แน่อันเวลาเขาโทรมาน่ะ เฮ็ดให้แน่
เฮ็ดให้พอเพชรของก้อนนี้ก็เฮ็ดให้แหละมันดังแหละบัดนี้มันบ่ดังอีกแล้วบ่พ่อตู้
บ่ดังอีกแล้ว
บ่ดังอีกแล้ว
เออ
บ่าวคำไผเด้อบ่าวคำไผเฮ็ดเป็น
โอ้ พ่อเพชรยังเฮ็ดเป็นแล้วมืออาชีพ
เฮ็ดให้ลาวแหน่บ่าวคำไผ
ไปจำนะใช้ว่ามันดังขึ้นหั่นนะเวลาเขาโทรมาอันนี้มัน
เบิ่งหาประตู โอ้ยเนาะ
มิใช่หม้ออยู่รถเขาโทรมาก็ดีมาถ้าเอาจับมาเบิ่งเฮ็ดรู้จักเบอร์เขาโทรเขา หากแต่ว่าเวลาเขาโทรเขามันบ่ดัง
อื
นั่นถือกันอย่างนี้อยู่ตรึตรึ
ม
เอาบัดนี้เขาโทรเข้ากระดังโลดบัดนี้นะ
อันนี้ได
ดังโลดครับเป็นเพื่อนดังโลดนี่ลูกบ่ได้เป็นเพื่อนแน่โทรเข้าไปบ่ได้
อย่าดอก
ให้พ่อแพทย์โทรเข้าไปเป็นเพื่อน
ก็ยังเขาโทรเขามามันดังนี่ นี่บ่ดังซะบ่อยู่
ดังนี่เสียงแล้วบัดนี้นะ
นี่นะ
ผมก็นี่เฮ็ดให้ดังแน่นอนก่อนนี่
ดังแล้ว
บ่ได้
ดังจักเป็นจักมือบ่ มิดไปอีก
จะได้บ่ดังอีก บัดนี้มีคนโทรเข้ามาก็ดังแล้วบัดนี้นะได้ยินแล้วบัดนี้นะ
จะให้มันดังนี่แหละ อันนี้หมู่เพนว่าเฮาบ่ฮับแท้โทรศัพท์บ่ดัง
บ่ได้ยินเนาะ
บ่ได้ยินเสียงมัน โถบัดหูบ่จะคืออันนั้นแน่นั่นบ่ได้ยินได้ข่อยเดี๋ยวนี้ได หมู่ห้องจังได๋นั่งจัก จนย่างไปถามมันยังผู้ใดลางเทื่อนั่น เขาบอกเลย จักแล้วบัดนี้แทบตัวเองบ่ยิน
อืม
จะว่ามียา แนวปัวดีอันปัวหูนี่ดี โย เป็นล้านก็ยังสิให้ได้ มันดีคือเก่ามาน่ะ
หู
อันนี้แบบจึงลึง
จะกายบ่หรือว่าได้ยินบ่ดังแฮง
คือเก่า อย่างนี้หักบ่ดังแฮงคือพระเจ้าเว้านี่ยินอยู่หัก
โอ้ หูอยากนักแน่เนาะว่าได้กะ
อยากนัก
เฮาเว้าค่อยนี่บ่อยากได้ยินปานใด
ตาก็ ตานี่ก็คือกันตานี่ก็อยากชี้มัวๆบ่ยังหักไปได้เห็นอยู่ หักบ่คัก
เอาเลย
มันเชียร์น้ำมันกล้องขยายตะกี้น่ะมัน แปลกโมงนี่ มันเบิ่งนี่กับอัน กับแนวจอดนี่แนวจอดอัน วิทยุนี่ มันอายอันควันตัวนั้นมันเข้าตานี่เสียโลด
อาชานอันชานจอดชานหยังกันบ่
สารน่ะนะ
อืม
คันว่ายางแปลกนี่ใครอยู่ เฮาจอดชวนหลายนะอยากเอายางแปลกนี่ใครอยู่จักหน่อย คันนั้น สารนั่นโอ้โห ยาโลด เสียตานี่เสียหายที่สุด
ชานจอด กับกลัวแล้วเนาะ
สารมันอยู่ในขัวนี่ลางเทื่อมันก็เป็นแอบอยู่ แอบ
ตอนไปแปลงเคลื่อนที่นี่ บ่มีไฟฟ้านี่ใช้แบบใดพ่อตุ
ค่อยใช้
ใช้แบบใด
อันนั้นไดค่อยใช้อันเตาอันผู้ ของอเมริกาตะกี้นะเขาให้ทานทิมนะ
อืม
ไปแล้วค่อยใช้น้ำมันกระชวนอยู่หั่น จอดเป็นโอ้ยมื้อเบิดมื้อนั่นก็บ่เบิดฮอดลิตรนะน้ำมันนั่นตะกี้น้ำมันกระชวนเด้เขาขาย ไปแล้วก็ยินน้ำมันนั่นใช้แล้วก็ชูบแล้วก็ เอาเหล็กจอดเนี่ยเขาก็ใช้หันใส่มันก็เป่าตู้จนแดงหมดเลยเหล็ก เอาก็จอด มีปัญหาไปจัง มันบ่มีไฟฟ้าเด้แต่
อืม
จอดคาศอกคาซีได้ตะกี้เนาะ
โอ้ย
คาซีวิทยุเนาะ
เบิดแขวงจังหวัดนี่มีแต่ตัวเมือง ตัวเมืองก็บ่แม่นไฟฟ้าอันนี้ใช่ไฟฟ้าจักรใหญ่ๆนั่นตะกี้
แม่น แม่นอยู่ตะกี้นะ ตะกี้ใน
มันบ่สิมีเพียง
สุหลายมีแต่คาซีเป็นแต่คาซีสุหลายเนาะ
กลางเว้น กลางเว้นวันนี้บ่มีอีกก็บ่แม่นกลางคืนแปลว่า5 โมงบ่หรือ6 โมงแล้วเขาก็เปิด อันไฟฟ้าน่ะ จักรไฟฟ้าน่ะเบิดเท่านั้น เจ้าสิไปใช้คือคุมื้อนี่เอาโคเชิญเลยแหละ
ลำบากได้ตะกี้เนาะ ใช้จักรปั่นไฟใหญ่ๆน่ะ คือคุมื้อนี้นั่นสะดวกสบายแล้วว่าเนาะ ไปทางใดก็บ่ได้ค่อยย่างตะกี้น่ะย่างนี่เป็นหลัก
มันบ่เว้าลักมันค่อยมาย่างแต่ไปชื่องัวชื่อควายแต่แกงมุมแกงจอนจนฮอดบ้านติ
จังมือตู้มาฮอดพี่
คือว่า 2 มื้อ2 คืนฮอด
ตะกี้แต่พ่อแต่แม่เพิ่นหาบข้าวไปขายอยู่ตลาดเชนูนี่ไปขายข้าวกระป๋องนี่หาบย่างไปเด้
หาบย่างแล้ว
โตเก่งเลยดีคนเฒ่าตะกี้ พ่อแต่แม่ตะกี้เพิ่นยังอายุยืนฮอด80-90
เฮียเบิบนี่ เฮียเบิบนี่ตะกี้นี่ไปหาชื่อไก่ขาย
เดี๋ยวนี้เราขายคำ
เดี๋ยวนี้ขายคำตะกี้นั้นเฮายังน้อยนี่ ไปน้ำแม่นี่ ไปขายข้าวในชิโนนี่ขายข้าวกระป๋องตะกี้กระป๋องหนึ่ง6 กีบเนาะ5 กีบ 6 กีบบ่เท่านั้น
อืม
5-6 กีบเงินเวียงจันทน์นี่ จักชอบจัง
อืม
เดี๋ยวนี้เขาบ่ เว้าชอบกีบนั่นโลหนึ่ง70 80 7-8 พัน เขาหนึ่ง เท่าได้แสน โอ้ยไปพูด อันตากมใบอยู่สวรรค์ตะกี้ไปขายข้าวกับพ่อนี่ไปน้ำพ่อที่รถ ลงแต่บ้านพุ่น
อืม
ไปขายเถื่อเช้าชอบ30ชอบพ่อไปน้ำพ่อ
อืม
ตากมใบ
เลือกขายเลือกซื้ออีกได้ผู้ซื้อกันเนาะ
เอาแล้ว
ข้าวงามข้าวบ่งามอีกเลือกอีก
ของมัน เขารีบเขาหลายเขาก็บ่เอาบัดนี้ เขาหาเอาเขางามๆน่ะ
แม่น
ว่าผู้ชื่อก็เลย ทุกมื้อนี้ ที่ไล่ก็ตามญาติกันชื่อ
มีคนมาใส่ร้ายอีกแล้ว
ซื้อเป็นกิโลเด้ เนาะ
ฮะ นี่คนขายเข้าในเรานี่โอ้ย ไปบอกผู้หนึ่งผู้ชองมาเอา ผู้บ่ได้บอกเพิ่นมาเอา
อืม
เขาก็ขาย เขาก็ให้แล้วเว้ากับข่อยนั่นขายเว้าแล้วไปขายผู้อื่นมันบ่แม่นไผมาเอาแล้วเขาขาย ผมเขาขายเข้าข่อยข่อยเว้าในนี่เขาก็เย้า ผมบ่ได้ขายเข้ามาเจ้า
เวลาบอกว่าเอาเนาะ
บอกปัดมื้อนั้นมื้อนี้อยู่โอ้ยผมบ่ได้ นั่นได้
ขายแล้วบ่ประตูปีนี้ ขายแล้วบ่ปีนี้
โอ้ยขายแต่เหิงยังจงเข้าเม่นชี้ชอบอยู่ในเหล้า
เสี่ยวใส่ร้าย
อืม
จงเม่นเกลือไก่ดอกบ่แม่นจงเม่นกินดอกข้าวค่อยบ่ได้กินจักทีในเหล้ามันแข็ง
แนวเป็นแนวพันธุ์มันเนาะ
เสี่ยวใส่ร้าย
จักว่าไข่ไปจักแล้ว
ไข่แล้วลงมาจากหังฮะ
ฮะ
ไข่และไก่เป็น
จังว่า
โมเมนต์ว่าตัวบินลงมาจากหังนะ
มันบินออกมาแต่หันใด ยันไข่อยู่ในหันบ่จัก ค่อยบ่ได้ครัวบันเดเนาะ ใช้ไปนอนเทียงเขาพวกก็มีนะไข่นะ
เสี่ยวกันแท้ๆ
อืม
บ่ได้วนวายนะมันตอนเช้านี่ฮุบอัน ใบอันไผ่นี่เขาไปเฮ็ดทางมันนะ ไข่นี่ก็จักเราเป็นหยังเราปลาไปนี่ เอาขึ้นมาต้มกินมาบ่
เราบ่ได้ต้มเราบ่กินไข่ห่างๆบ่จ๊ะ
ฮะ
มันไข่ห่างๆบ่
ไข่ห่างหัง
ไข่ห้างฮะมัน
บางคนเขาล่ำได้ตู้จานได้บ่ได้กินได้
ฮะ
บางคนเขาล่ำได้ไข่ห่างหำ
ค่อยบ่ได้คลำเลยต้มกินเฉย
ของแซ่บได้นะตู้จานได้นะ แซ่บได้กินไข่ห่างหัง
คือกันกับอันเพิ่นว่าวันนี้น้อยสุกินได้ไตไก่ตับไก่น่ะคลำได้ เนี่ยมันแซ่บแล้วผู้ใหญ่จะกินนะเขาว่าแม่นความเขา
เออ แม่นเนาะตู้จาน ตู้จาน
เป็นจังได๋จังว่ามันแซ่บ
เอ้ามันแซ่บแล้วไตตับมันเนาะเครื่องในมันเป็นไส้เป็นหยังเนาะ
มัน แนวมันบ่มีกระดูกบ่
ชงใช้ไข่นะฮะนะมันบินออกมาทางไก่ตัวนี้
ไข่เด้อตู้จานเด้ไข่เจ้าไข่เซล
อยู่ในห้างอยู่ในห้างนึงนี่ แน่ อันนั้นเนาะเฮ้ย เท่าอันนั้นเอ้ย ไปใช้แล้วนอนหรือบ่ ไปที่นอนแล้ว
มานอนนะบ่
นั่งอยู่ในปากอยู่
อันเอากระแจลงมาไปไขบังไก่ไขได้บ่นั่นบาโทบัดนี้ เขาอัดบ่เลยเนาะผักประตูในเราในเฮือนมัน
เขาใจเต็มบ่ได้ล่ะวะ
ไก่เขาไก่ไข่อยู่ในหัน แล้วแหละ
มันสิเข้าได้บ่ซะ
จะเก็บใส่นี่มันบินขึ้นไข่อยู่
มันเข้าบ่ได้เด้อตู้จานเด้
บ่มันแต่เก่ามันก็บ่ได้ไขประตูแล้วมันขึ้นทางทวารพุ่น
อืม
เขาเจ้าเข้าใช้เต็มเลยแล้ววะ
เอาเขาเต็มมาเลย
เพิ่นยังบ่ได้แล้วบ่
โอ้ยยังบ่ได้ครึ่ง ยังมีแต่บอดมันงามๆพุ่นครับนี่
เขาหลายร้อยคือสิแล้วไวแท้
โอ้เขาเป็น300ปลาย มันก็หลายเติบมาแล้ว
เนาะตุจาน
ยังบ่ครึ่งช้ำเนาะ
ปีหน้าไผได้สิมาเฮ็ดนาตุจานอีก ไผได้สิมาเฮ็ดนาเจ้าอีกปีหน้าเนาะ
ก็เขานี่คือเก่าแล้ว ไผสิเฮ็ด
หลายคนบ่เขาเจ้ามาเฮ็ดนำพ่อตุ
คือเก่า
จักคน
ห้าคน
ห้าคนเพื่อนเราหลายคนอยู่เนาะ
นี่กับพ่อก็ไปปั่นเขา บัดลูกเคยกับป้ากันกับ เมียกับลูกสาวมันน่ะ
เอาแล้ว
ก็ยังแต่แม่มันนั่นกับอัน เมียหมอนั่นแหละกับลูกสาวหมอมาเฮ็ดยัง3คนเดี๋ยวนี้ เกี่ยวเขานี่ เขานี่ละช่องเด้ บักลูกเคยบ้านนั่นก็โอ้ยบ่ปะก็บ่ทนดอก
ลูกนี้ชง
ลังมือก็นอนอยู่บนมือ นอนอยู่ในเฮือนนั่น ก็บ่ไปเฮ็ดหยังนอนอยู่หั่น
ลูกเขยในบ้านคนในบ้านนี่บ่
บ่คนมันหัวค่ำพุ่น
นอนอยู่น้ำเฮือนพ่อเฒ่านะ
นอนเฮือนพระเฒ่านะนอนใช้ เมียก็เมื่อยไปปลุกแล้วก็ยา
ยันว่า เฮือนเจ้าของนะ
บ่แล
เอากันมาท่านมีลูกมีเต้าบ่
บ่เอา ท่านพอปีใช่หรอเท่าใดเขาบ่จักนำเขาแล้วคือว่า บ่ทันฮอดขวบนะเฮ้ยเอาปีกายนี่
หากแต่งงานบ่
เดือน เดือน4พุ่น
ทันหดขวบซะ
มันจัง
สิปากันนะเลิกกันนะ
ฮอด ปะกันเลย ปะก็ย้อนตัวเองนั่นแหละลูกบ่ลูกแต่บ่อยู่บ่นอนเนาะ
นอนเบิดมื้อ
นอนเบิดมื้อเบิดเว้น
ไปเฮ็ดหยังคือเมื่อยคือมึนแท้
คือกันกับลูกเคยเฮานั่นแหละคนบ้านหัวคำอยู่นากระเชาะนี่ ถามมันยามใดก็ผัวมึงได้แจ๋ว เอาว่าไปหาหญ้าอยู่หนองโกม โทรใช้ก็อยู่ใช้ได้นี่ลูกอยู่หนองโกม เอาไปยังบ่มาได้แม่ยามให้ยามนานี่เอาป้าบ่ทันให้เมื่อ ป้าไม่เวียก มาถามก็นอนอยู่ในบ้าน โหค่อยไล่นี้เมื่อนั้นโลด บ่เอาหยังจักดีโลดไดนี่แต่นี่โลด เปิดบักใหญ่โลด มันใจค่อยนั่นได้ ที่นะ
เอามาก็จะให้ไผพระสั่งเลยเนาะ
เอาแล้วบอก
ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวเลย บัดจะมาสินอนอยู่ก็บ่ได้แล้วบ่
เอา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีแต่ลูกข่อยบัดน้องเคยลูกเคยบัดไปนอนอยู่บนอื่น อยู่บ่ได้
ไปบ่ได้เนาะ หลายนาทีพอสมควรเลยเนาะว่ากันไป
แม่น
จะได้จบคลิปก่อนพี่น้องเลยเนาะ
ไป นี่ก็สิลงไปย้ายงัวย้ายนั่นก่อน
โดยอยู่ดีมีแฮงทางด้านตู้จานก็ได้เนาะ
ลงไปเบิ่งงัวเบิ่ง
แม่น
ควายก่อน
โดย
นั่นแหละลูกหลานก็ดี ถ้าว่าได้ก็
โอเคพี่น้อง
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยโทษนำ
ขอโทษขออภัยนำ
เอื้อยนำน้องนำ บ้านนำเมืองเด้อผู้ลงคลิปลงอันนี้นะก็ดี ใดก็ดีบัดมันเว้าผิดก็สิมีเว้าถูกก็สิมีอยู่ได้นี่เนี่ย ก็
โดย
มันคนเฮาก็ต้องผิดพลาดกันได้เนาะ
ขออภัยโทษนำ มันพลาดกันได้เพิ่นยังเว้าว่า ขี้ตีนพระราชนักปราชญ์ฮู้ผิดนั่นแหละ อันนี้ก็คือกันแหละ คันมันผิด ความใดผิดใดบ่แม่นก็ขออภัยโทษนำเอื้อยนำน้องนำบ้านนำเมืองนั่นแหละเฮ้ย แนวใดก็ดี แต่ว่ามันเว้าผิดก็ดี มันมีบัดผิดบัดถูกได้ อะไรก็ดี ซั่นแหละเด้อบัดนี้
โดย สบายดี สบาย
สบายดี
เนาะ พี่น้อง
นะ
โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้แหละเนาะ ก็ขอ
มีอยู่
อกขอบใจนำทั้งพ่อตู้จานเนาะ ที่เข้ามาเบิ่ง
นี่เด้ ที่ว่าเขาบ่อยากให้เจ้าเว้าถึงเมียเก่านะ
<coughs> เนาะ
คนคอมเมนต์มาแล้ว
ก็ขอขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ แล้วก็ขอขอบใจนำตู้จานที่เสียเวลามานั่งโอ้นั่งลมนำเนาะ แล้วก็ขอให้ FC เบิดทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ทางบ่าวไพก็จะขอตัวลากลับบ้านเมือมัดข้าวมัดน้ำซะก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ ฟ้าฝนจนท่าก็สีครึ้มๆ อยู่มื้อนี้เนาะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ๋ย